บวนการต่างๆที่ ที่ปปสกับภาคีเครือข่าย จะต้องดำเนินการเราก็ใช้วิธีการ สร้างภาพการรับรู้ให้กับเด็กและก็เยาวชนนะครับเพื่อจะให้เด็กซึ่งจะต้องโตเป็นอนาคตของชาติก็ได้รับรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดครับ
Season ไฟว์ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมดนตรีในสวน ณ สวนปทุมวนานุรักษ์ พบกับ Yes Indeed
จะมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะครับ ซึ่งเป็นศิลปินที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะเคยติดตามผลงานกันมา แล้วก็ได้ยินบทเพลงกันอย่างคุ้นหูมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ตอนอยู่ข้างล่างเนี่ยก็มีพี่ ๆ ของทางปวสเนี่ยมาร่วมถ่ายรูปกันหลายท่านไปแล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเอาปากกามาวงไปพร้อม ๆ กัน แล้วก็ชมมินิคอนเสิร์ตจากเธอกันเลยดีกว่า ขอเชิญพบกับ
สวัสดีค่ะเบลลิสลาค่ะจากค่ายวงวันมิวสิกค่ะ วันนี้ถ้าร้องเพลงไหนได้ทุกคนช่วยกันร้องนะ จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า ฉันชอบจริงๆเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน เหมือนว่าเวลาของเรานั้นผ่านไปเร็วทุกวันเดียวก็มืดแล้วทุกครั้งที่เราเจอกัน เวลาจะมาแค่ไหนก็ไม่เคยพอ ไม่รู้อะไรที่ทำให้เราเข้ากันแบบนี้ ทุกเรื่องก็ดูว่าเธอเข้าใจ ฉันไม่ต้องพูดอะไร เธอก็รู้ว่าใช่ไหม จะหาแบบเธออีกคนได้ที่ไหนกัน อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครเข้าในไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะมา เธอเป็นแม่แม่น้องตัวที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆตอนนี้ฉันคงมาไม่พ้น ขอบอกเธอทั้งเวลากัน ต่อไปเป็นคนสุดท้ายนะคะถ้าใครร้องได้ก็ได้ใช่ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้ตอนที่เธอเป็นทุกตรงโอ้ ชอบที่เธอกินตลอดและชอบมองเธอกิน
สนุกนะฮะ
ผมดูแล้ว พิธีกรตื่นเต้นมากกว่าผมอีก
ใช่ครับ ไม่น่าเชื่อว่างานวันนี้เออมันจะสนุกขนาดนี้ครับท่านครับ
สนุกดีครับ ก็ ถ่าย ถ่ายคลิปส่งให้ลูกชายดู
อ่าแสดงว่าเป็นแฟนของน้องเบลเหมือนกันนะครับงั้น
บาทผมว่าเงินเหล่านี้มันจำนวนเยอะไหมเยอะครับ แต่ว่าผมว่าคุ้มนะครับที่จะทำให้เด็กๆเรา perception ของเด็กๆ ต้องสร้างภาคการรับรู้ให้เด็กเขารู้ว่าพิษภัยของยาเสพติดกลกลไกของรัฐนะผมเคยคุยกับทางขออนุญาตอาจจะนานหน่อยเคยคุยกับ
อืม ครับ
เดิมมีคุณภาพเพียงพอให้ อี เอฟ ทำงานไหม
อืมครับ
ผมบอกยกตัวอย่างนะคะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบห้า
ครับ
เดินออกจากบ้านต้องตัดสินใจไหม
โอ้ย เดินเดินเขาชวนกันอย่างนี้เลยเหรอครับคุณหมอ
ใช่สมัยนี้เขามีเพื่อนหลายกลุ่ม
ใครจะไปรู้นะ คือพูดอย่างนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะดูเหมือนว่ามันไกลตัวแต่จริงเนี่ยวิธีการพูด
หนูก็จะเลือกแล้วว่าโอเคสิ่งแวดล้อมแบบนี้คือสิ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูอยู่และหนูจะสามารถพัฒนาตัวเองได้
ครับ
หนูก็จะอยู่ตรงนั้นซึ่งหนูรู้สึกว่าเด็กๆสมัยนี้เนี่ยถ้าพ่อแม่พาไปในทางที่
อืม
healthy เนี่ย
ครับ
ก็จะได้เดินทางที่ healthy ไปตลอดชีวิตค่ะ
นี่คือการตอบแบบเด็ก อี เอฟ นะครับใช่ไหมครับ ใช่เลยตรงนี้
เหมาะเหมาะที่มีอยู่จริงให้คนอื่นมาก
นี่เหมาะแล้วครับท่านเลขาธิการเลือกมาได้ถูกต้อง
กู ไม่ได้กดดันนะ ไม่ได้กดดันนะคะ
ครับผม เออแต่นี่คือเรื่องจริงอ่ะใช่ไหมเพราะจริงแล้วผมมันเป็นการเหมือนส่งต่อพลังบวกให้กันและกัน
ผมผมติ๊กศิลปินเองนะ
ท่านติ๊กเองเหรอครับแล้วพิธีกรวันนี้ท่านติ๊กมาเองด้วยหรือเปล่าครับ
ติ๊กเอง
อะไรครับงั้นต้องขอโทษท่านด้วยนะครับ ติ๊กเองแท้ๆครับผม
จำชื่อจำนามสกุลผมผิด
ขอโทษด้วยนะครับท่านครับขอโทษด้วยนะครับแหมยิ่งฟังว่าท่านติ๊กเองยิ่งไม่สบายใจเลยนะครับนะฮะทีนี้ขอกลับมาที่
โมแป๊บหนึ่ง
จ๋าครับผมคุณหมอ
อยากรู้ว่านักวิชาการเลือกเองไหมคะ
เออไหนๆก็ไหนๆครับท่านติ๊กเองนะครับท่านตอบได้ครบนะครับติ๊กเองทั้งหมดครับคุณหมอครับ อ่ะทีนี้ขออนุญาตถามน้องเบลต่ออีกนิดนึงนะครับเพราะจริงๆเนี่ยน้องเบลเนี่ยเราเห็นน้องเบลทำงานมาตั้งแต่แบบโหหลายปีแล้วว่ะคือเริ่มงานตั้งแต่สมัยยังเด็กเลยเอางี้ดีกว่า
ใช่
คุณพ่อคุณแม่มีส่วนสนับสนุนและช่วยเหลือยังไงบ้าง
คุณพ่อคุณแม่เหรอคะที่จริงตอนเด็กๆอ่ะจะมีคำคำหนึ่งที่หนูจำขึ้นใจเลยคืออยากจะเป็นอะไรก็ได้เป็นคนดีก็พอซึ่งที่จริงแล้วมันคือคำที่ผู้ปกครองพูดกับเด็กในหลายๆบ้านแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแบบเด็กจะเข้าใจได้ในครั้งแรกที่ที่ได้ยินสิ่งนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าคุณหนูก็จะโดนคุณพ่อคุณแม่แบบย้ำมาตลอดตลอดตลอดรวมถึงหนูได้อยู่ในสังคมโรงเรียนที่
ดีจัง ครับ
healthy เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เลือกมาอย่างนี้ว่าโอเคเราอยู่โรงเรียนนี้เพื่อที่เราจะได้มีสังคมที่มันดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็คืออยากเป็นอะไรก็ได้เป็นเลยอยากทำอะไรก็ได้ทำเลยแต่ว่าให้มาบอกเขาหรือว่าเขาก็จะคอยดูอยู่เสมอๆแต่จะไม่กดดันว่าจะต้องเป็นสีนี้สีนั้นเพราะหนูรู้สึกว่าการกดดันที่มันมากเกินไปมันทำให้เด็กรู้สึกถึงการอยากจะไปพึ่งพาอย่างอื่นซึ่งบางทีมันอาจจะไปอยู่ในเรื่องของการเสพติด
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่มีส่วนสำคัญ
เนาะ
สิ่งแวดล้อมมีส่วนสำคัญการกดดันที่มากเกินไปก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ควรจะสอนแบบพอประมาณแล้วก็รักเขาเนี่ยเหมือนกอดเขาตอนออกจากบ้านหรืออะไรเงี้ยใช่บางทีบางบ้านไม่กอดกันแต่ว่าเริ่มกอดได้แล้ววันนี้ก็หนูก็รู้สึกว่ามัน
จริง ครับ อืม ครับ
impact นะสำหรับแบบคนที่โตแล้วแต่ว่าไม่เคยกอดพ่อแม่เลยแต่ว่าวันหนึ่งที่กอดกันนะมันเปลี่ยน Mindset มันเปลี่ยนอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างในชีวิตเหมือนกันนะใช่เพราะว่าสุดท้ายครอบครัวมันคือสิ่งที่เราอยู่กันมาตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่รู้เรื่องจนรู้เรื่องจนแบบอื้อหือใช่ค่ะ
จริง แล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะแค่การกอดกันไม่มีต้นทุนอะไรเลย
ใช่
แต่ความรู้สึกมันโอ้โหมันพิเศษมากๆนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าเรื่องของครอบครัวก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าแน่นอนคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าทุกครอบครัวจะจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเสมอไปแต่เราสามารถเลือกเส้นทางของเราเองได้นะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้ทั้งสามท่านได้ฝากเชิญชวนกับกิจกรรมครั้งนี้ดีกว่าโดยเฉพาะกิจกรรมของดนตรีในสวนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเริ่มจากท่านเลขาธิการก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะไปเชิญชวนนะครับ ก็อยากจะเล่านิดเดียวครับก็ ผมเองก่อนจะมาเป็นเลขาธิการปปสนี่เป็นตำรวจทั้งชีวิตนะครับเป็นตำรวจมาสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบหกปีแล้วช่วงเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเนี่ย คดีที่ไหนก็จะพูดย้ำอยู่เสมอครับเวลามีโอกาสมีโอกาสออกสื่อหรืออะไรต่างๆก็จะพูดอยู่เสมอว่า ยาเสพติดเนี่ยกลัวครอบครัวที่อบอุ่น ยาเสพติดกลัวชุมชนที่เข้มแข็ง อะไรก็ได้ครับที่เป็นความรักความอบอุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น รอยยิ้มให้กันก่อนที่จะไปเรียนหนังสือไม่ว่าจะเป็น อ้อมกอดหรือการหอมแก้มกันอะไรสักอย่างผมโชคดีไม่มีลูกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็จะสัมผัสได้ว่าเราบางทีเราก็ทำกับลูกเราตั้งแต่ลูกยังเป็นเด็กอนุบาลเลยนะเราแต่ผมก็เชื่อว่าการกอดกันการบอกรักกันมันไม่มีชนชั้นนะครับไม่ใช่ว่าคนฐานะร่ำรวยแล้วจะจะกอดลูกอยู่เสมอไม่ใช่นะครับคนที่อยู่ตามต่างจังหวัดต่างๆก็กอดลูกก็มีผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับเป็นเด็กไม่ได้ฐานะร่ำรวยอะไรผมก็เห็นพ่อแม่เขาอาจจะสอนไม่ได้เก่งเหมือนคนรุ่นใหม่แต่ว่าแต่ก็ก็ได้รับอ้อมกอดจากพ่อแม่ผมเชื่อว่านะครับการทำให้การทำให้ครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็การทำให้ชุมชนที่เข้มแข็งก็จะเป็นสิ่งที่เราจะทำให้ปัญหายาเสพติดมันลดไปได้เพราะฉะนั้นก็จะฝากนะครับฝาก กิจกรรมดีๆของปปสที่จะจัดขึ้นในในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับซึ่งมีคอนเสิร์ตของน้องเบลอยากให้ผู้น้องๆที่ชมทางบ้านนะครับมารับฟัง ไอดอลของเรานะครับว่าทำยังไงเราจะห่างไกลกับยาเสพติดก็เชิญเชิญทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมที่ดีๆของปปสครับ
ขอบคุณท่านเลขาธิการนะครับต่อไปขอเชิญครูหม่อมฝากได้เลยครับ เอามือลงก่อนนะครับท่านครับเดี๋ยวพอปุ๊บแล้วเราขึ้นพร้อมกันจะได้ภาพสวยๆนะครับท่านโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง รวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติด หนึ่งหัวใจนำสองมือทำ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายภาพเป็นยืนปกติอีกหนึ่งรูปครับท่านครับแหมหัวใจสวยทุกดวงเลยนะครับ ตรงนี้อ่ะเก็บภาพความประทับใจไว้ก่อนนี่คือแต่ละท่านนะครับ มีส่วนร่วมในการเกิด อ๋อ อันนี้เอามือลงนิดนึงเดี๋ยวจะบังหน้าทุกท่านนะครับ เราลงมานิดนึงฮะ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปท่าต่อไปได้เลยนะครับ เป็นท่าหัวใจครับ
นะครับดนตรีมีแต่รอยยิ้มดนตรีมีแต่เสียงหัวเราะเพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมดนตรีซึ่งในวันที่แปดมิถุนายนนี้ก็จะเป็นของน้องเบลครับ เอาปากกามาวงนะฮะและจัดที่สวนรถไฟน้องเบลก็จะเป็นนักร้องที่เป็นไอดอลของ Gen Gen Z Gen Y Gen ผมด้วยครับ Gen X ไม่ไม่ใช่ Baby Boomer ครับเป็น Gen Y Gen Z และ Gen ทุก Gen นะครับก็อยากให้ วันเชิญชวนนะครับให้ น้องๆเยาวชนแล้วก็หรือครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พาบุตรหลานมาชมคอนเสิร์ตของน้องเบลในวัน ที่แปดมิถุนายนซึ่งนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราจัดซึ่งจะต่อเนื่องกันเป็นที่วันที่แปดวันที่ สิบห้า แล้วก็วันที่ยี่สิบสองครับจะสามวันติดต่อกันนะครับนอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมที่เราจัดในวันต่อต้านยาเสพติดโลกก็มอบมีการมอบโล่ครับมีการมอบโล่ให้กับคนที่เขามุ่งมั่นตั้งใจทำแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วมอบทั้งบุคคลครับมอบทั้งองค์กรในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเช่นกันครับ